สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ับ
แม่หน่อยสวัสดีค่ะ
ะ
แม่หน่อยครับสองงวดซ้อนเนาะครับต้องมีสามดาวครับผม
ค่ะสองงวดซ้อน
เขาเมื่อเราสองงวดซ้อนครับงวดที่ผ่านมา
89
89ครับ FC แสนแตกเนาะครับเนาะ ขอให้มีโชคต่อเนื่องกับแม่หน่อยครับฝันอีกที่บ่ครับแม่หน่อย
ฝันอีก
ฝันแนวไหนครับเว้าสู่ฟังหนะครับ
ฝันว่าอันหูเขามาเอิญนั่น
ครับผม
เจ็บท้องว่าก็คืนมาเจ็บท้องบ่เศร้าเจ้าเถื่อ
ครับ
ฝันหูได้จะหึกูเป็นหยังคือเจ็บท้องบ่เศร้าเจ้าเถื่อ
ครับผม
โถเตอท้ายไปขี่ว่าขี่บ่ออก
ครับ
ไปขี่นั่น
ค่ะ
ขี่บ่ออก
ขี่บ่ออก
ครับผม
ตายเด้บาดบัดมานี่บัดมาอยู่เฮือนนี่
ครับผม
ไปเฮ็ดจังได๋กูจังสิถ่ายออก บาดนี้บัดมาจังได๋แล้วน้องเฮาก็สินอนเนาะ
ครับ
แม่น้ำปลาละเมืองแตกอาบออกบาดนี้
โอ้ครับผม
อาบออกบาดนี้เลย ความฝันนั่น บาดนี้ก็เลยไปเอิ้นพ่อเก่ามา ไปเจ็บท้อง
ครับผม 1669
169
ครับผม
ไปเอิ้นมาเดี๋ยวเข้ามามันคือทันสมัยแท้ก็คือไหวแท้
<chuckles> ครับผม
ไปเดี๋ยวเขาว่าอันอดเอาเด้ออันแม่ว่าซั่นเขาว่าความฝันน่ะ
ครับผม
ค่ะ
อดเอาเด้อแม่ห้องสอนโรงพยาบาลนั่นล่ะว่าซั่น
ครับผม
ห้องหอโรงพยาบาลออกก่อน
ยังเหรอออกครับ
ถูก
เจ็บท้องออกลูก
เจ็บถูกออกลูกเจ็บออกเพิ่นออกก่อน
โอ้ออกข้าวรถเลย
ออกข้าวรถเลย
ค่ะ
ผู้ออกกันออกสองคน
ครับผม
ผู้หนึ่งบ่ออก
เอายังอีกผู้หนึง
ยังอีกผู้หนึ่งมัน
ห่วย
ตายได้วัน
<chuckles>
ค่ะ
กูเช็ดกูจังไดน้องขึ้นใจ
ครับ ครับผม
บาดนี้ออกสองคนเดียว เพิ่นบ่ออกบัด
ครับผม
ผู้หนึ่งเพิ่นบ่ออก เป็นใครก็บอกเป็นใครก็บ่ออก
ครับผม
บาดนี้ใจเขาเอาของขอตัวได้ไปพาเลยมัน
พาออกเลยบัด
พาเอาเลยมัน
อืม
เอาแม่จะชื่อหยังแม่ความฝันน่ะจะชื่อนางสังวานบ่ว่าซั่น
ครับผม
ได้ลูกแฝดสามเด้อว่าซั่น
ค่ะ
แฝดสาม
แฝดสาม
ป๊าดโถู
ได้ลูกแฝดสามเด้อว่าซั่นเขาว่าหมอคุณหมอหมอใหญ่ขั้วไปแววเด้อนี่
ครับผม
ได้ลูกสามเด้อว่าซั่น
ค่ะ
ครับ
เขาว่าแต่ยิ่งแต่ใส่สองหญิงหนึ่งว่าซั่น
ชายสองหญิงหนึ่ง
แม่น
อืม
ใส่สองหญิงหนึ่งเขาว่าหมอว่า
ครับผม
บาดนี้ ให้เป็นญาติบ่มีญาติแต่ไปเก็บไปผู้เดียวเลย
ไปคนเดียวอีก
ไปคนเดียวอีกต่างหากเลย
ครับผม
ค่ะ
ไปดิหมอว่าอันแม่ลูกไหลอีบ่แล้วว่าซั่น
อืม
เขาว่า หมอก็เอาเลยว่าเอารถเข็นมารถเข็นมาว่าซั่น
ครับผม
หมอก็เลยพาไป
ครับ
ไปล้างเลือดออกเด้อเขาว่า
ครับ
หมอความฝันน่ะ
ครับ
ไปล้างเลือดออกเด้อว่าซั่นล้างเลือดก็บอกล้างเลือดก็บอกว่านี่
นางทางไหนก็บ่ออกอีก
ล้างเลือดก็บอกอีกตาย
ครับผม
ค่ะ
เด้อกูเฮ็ดจังได๋น้อว่าซั่น
ครับผม
ความฝันน่ะ
ค่ะค่ะ
บาดนี้โทรเด้อคุณหมอว่าซั่น
ครับผม
อาบแล้วบัดนี้
อาบยังล่ะเลือดอาบเลย
บ่แล้วเอาน้ำเนี่ยสาดลงโดด
ครับผมโผล่หัวเลย
โผล่หัวเลย
ค่ะ
ครับผม
โผล่หัวเลย
ครับ
บาดนี้ เขาก็มานั่งลง แดงมันครึ่งเลยว่ะ
อิหยังอะ
เด็ก
เลขแดงจึ่งครึ่งเลย
แม่นแม่น
ป๊าดโธ่ เห็นอยู่ไสล่ะครับแม่น
เห็นอยู่นี่แอบโถเตอเห็นอยู่มองขอดลูกนี่โลด
โอ้หม้องที่รับเลย
แม่นมองที่รับเลย
ป๊าดโธ่
นั่งถ่ายนะคุณนั่งถ่ายนั่งอะไรเลย
ครับผม
เห็นตับเลยแดงๆคือๆเลยมองโทนถ่ายเฮา
อืม มองโถนทายเลย
แม่นเลือดเป็นก้อนเป็นก้อนมา
ครับผม
ค่ะ
มันตกออกมาเป็น หลังให้บอกเขาเขียนก่อนเดือดเขียนมาให้เกืองเลย
เขียนเป็นตัวเลขเลย
มันได้ตัวเลย
ตัวไหนครับแม่หน่อยตัวไหนครับ
เขาว่า เด็กเลยเขาว่า ตัวไหน684
684
แม่น
684 ครับผม684เนาะ
แม่น 684
อืม ครับผม
บานนี้เลขสองตัวนั่นมัน86
86 อืม
แม่น
ตัดเอา
684กับ86
แม่น
ตัดเอา
ตัดเอา
โอ้ครับผม แฝดสามเนาะ
แฝดสาม เขา
แน่นอน
คุณหมอว่าอัน ตั้งชื่อหยังล่ะแม่ว่าซั่น ยิ่ง ใช่สองยิ่งหนึ่งตั้งชื่อหยังหมอว่า
ครับผม
เดี๋ยวต้องคุณหมอที่ตั้งให้แล้วว่าซั่น
ให้หมอตั้งให้เลย <chuckles> ครับผมสุดยอดโอ้ย
ตั้งให้เลย ตั้งให้เลย
บ่แม่นมีท้องอีกอยู่บ่ในท้องก็มีใหญ่ๆนี่
โตเด้อท้อง เห็นมีที่ท้องแล้วท้องมัน
<laughs> ครับผม
ท้องไอ้หนอกมัน
อืมครับเนาะ ทะเบียนรถนี่เห็นบ่แม่หน่อยทะเบียนรถเห็นบ่ทะเบียนหยัง
ทะเบียนรถนั่น937
ทะเบียนรถ937
แม่น
อืมจำได้
จำได้แม่นได้กับหูนี่
937
แม่น
ครับผม รถ1669
169
อืมครับผมเนาะบ่ต้องแปลเอากับเด็กน้อยเลย
เมื่อโอเครถเลยเอา169เลย
ครับผม
169เลย
1 1669แล้วก็ทะเบียน937เนาะ
แม่น <coughs> แม่น
กับตัวเลขเห็นในก้อนเลือด
ก่อนเดือดเลย
ครับ แล้วก็วังอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ ฝันว่าได้คลอดลูกแฝด
ลูกแฝดสองคน
สองเนาะครับเนาะ อืมตัวเลขตัวใดครับจำได้บ่
44878
โอ้478 ครับ
แม่นก็17เด็กสองตัวแม่น
กับ 17 อืมจำได้ดีครับความจำดีเนาะแม่หน่อยเนาะ <chuckles> ครับผมสุดยอดครับมีหยังอีกครับบาดนี้
<laughs> เบิดเท่านี้นะเออ
โอ้ยมักแต่ล้างเลือดจังได๋ล้างก็บ่ออก
หลัง แรกก็บอกแล้วโทษเด้อโทษเด้อ
ครับผม
งานสิโดด
อืม
งานสิโดด
<laughs> เอาเออ
คุณหมออาจารย์
ครับผมครับๆๆๆเออเอาขาลงเออครับผม
งานสิโดดงานแรกก็บอกแล้วเอาเลยเดือดร้อนบ่ออกว่าซั่น
<chuckles>
ค่ะ
สุดยอดแน่นอนล้างจั่งใดก็บ่ออกเนี่ยเลขมันออก
เอาเฮาเป็นก่อนเดือดตกลงไปบัดตายเด้กูยังสิได้ล้างออกว่าซั่นตัว
ครับ
ค่ะ
ล้างบ่ออกเลย
ค่ะ
ขี่จั่งใดก็ขี่บ่ออก
ขี้ได้ขี้ได้ก็บ่ออกขี้ได้ก็บ่ออก
อืม
เป็นจังไดมัดมาท้องหอบท้องใหญ่ๆนั่น
ครับผม
หอบท้องใหญ่ๆ3คนสิใหญ่ๆสิบ่
อืมครับผม
ค่ะ
มาพอพี่ได้เรื่องไทยบ่ออกบัดมาเฮาก็สิมานั่ง เป็นหยังมันคือเป็นแนวนี้ว่าซั่น แม่ปลาละเมืองแตกออกไป
ครับ
ก็เลยโทร169มาโลดแหล้ว
นี่ละเพิ่นมาให้โชคแล้วเด็กน้อยสามคนมาให้โชคแล้วเนาะแม่หน่อยเนาะ
สิแม่นบ่จักคุณเนาะอาจารย์
ครับผมครับผมครับขอบคุณหลายๆครับแม่หน่อยขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดี
ค่ะแม่หน่อย
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับทีมงานสิจด
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่หน่อยค่ะท่านผู้ชม คุณแม่หน่อยฝันเนาะค่ะเนาะฝันว่าได้คลอดลูกแฝดสามค่ะท่านผู้ชม เอิ่นรถโทรหารถ1669ทะเบียนรถเดิน937คลอดออกมาเห็นเป็นตัวเลขค่ะท่านผู้ชม ล่างจังใดก็บ่ออก เห็นเป็นตัวเลข684แล้วก็86นั่นชัดเจนชัดแจ๋วสีแดงจึงคืงค่ะท่านผู้ชม คลิปแรกที่ทอมีสามดาวมาติดตามแม่หน่อยก็คลอดลูกแฝดคือกันค่ะท่านผู้ชม เห็นเป็นตัวเลข478แล้วก็17คลิปสองนั่นเห็น684แล้วก็86ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับแม่หน่อยเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่17มกราคมพศ2567ค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันๆเฮงเฮงๆรวยๆค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ